พิธีอาบน้ำเพ็ญอำนาจลี้ลับจากพระจันทร์ สวัสดีค่ะ เหล่าครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณนั้น ท่านก็มีความรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพลังอำนาจทางธรรมชาติเป็นอย่างดี มีความเชี่ยวชาญในการดึงหรือเหนี่ยวนำอำนาจจากธรรมชาติมาใช้ในชีวิต เพื่อให้เกิดความเจริญรุ่งเรือง เป็นเมตตามหานิยม เสริมเสน่ห์ หรือเพื่อปกป้องจากภัยอันตรายต่างๆ และหนึ่งในขุมพลังอันยิ่งใหญ่นั้นก็คือพระจันทร์ สำหรับพิธีกรรมอาบน้ำเพ็ญนั้น เป็นพิธีกรรมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ดูเหมือนเป็นพิธีกรรมลับที่น้อยคนจะล่วงรู้ หนึ่งในพิธีกรรมที่สามารถดึงเอาพลังงานอันมหาศาลของดวงจันทร์มาใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตของเรา การอาบน้ำเพ็ญนั้นจากประวัติแล้วก็ตำนานก็พบว่ามีมาอย่างยาวนานนับพันปีเลยค่ะ แต่ว่าถูกบันทึกไว้เป็นหลักฐานในช่วงของสมัยรัตนโกสินทร์ ก็ได้แก่การอาบน้ำเพ็ญของสมเด็จพระสังฆราช แพร วัดสุทัศน์ ซึ่งท่านจะอาบในวันเพ็ญเดือนสิบสองเท่านั้น การอาบน้ำนั้นท่านจะให้อาบกลางแจ้ง โดยรอฤกษ์ที่พระจันทร์ลอยเด่นอยู่กลางศีรษะ ในช่วงเวลานั้นก็จะพบว่าเงาของพระจันทร์นั้นจะลอยอยู่กลางขันน้ำมนต์พอดิบพอดี จะได้รับกระแสพลังงานจากพระจันทร์อย่างเต็มที่ ทางนี้ได้ว่าธาตุน้ำคือธาตุสำคัญที่มีความสัมพันธ์กับพระจันทร์มากที่สุด เช่นนี้โบราณจารย์จึงได้ทำการจัดพิธีอาบน้ำเพ็ญ หนึ่งในพิธีกรรมที่น้อมนำเอาพลังงานจากจักรวาลมาสู่ชีวิตของมนุษย์ ซึ่งเป็นที่รับรองได้ว่าอำนาจมหาศาลจากพระจันทร์ หรืออำนาจจากพลังจักรวาล สามารถทำให้ผู้ที่ได้รับพลังงานเกิดความเจริญรุ่งเรืองและปาฏิหาริย์แห่งชีวิตได้อย่างมากมาย โดยพิธีกรรมอาบน้ำเพ็ญที่วัดสุทัศน์ สมัยของสมเด็จพระสังฆราชแพร วัดสุทัศน์ ท่านจะประกอบพิธีเพียงปีละครั้งเท่านั้น โดยมากจะเลือกเอาวันเพ็ญเดือนสิบสอง แต่ถ้าวันใดเดือนใดที่มีพระจันทร์เต็มดวงตรงกับวันจันทร์ก็จะใช้วันนั้นได้ ถือว่าเป็นวันพิเศษอย่างยิ่ง เพราะว่านานทีปีหนจะมีพระจันทร์เต็มดวงและตรงกับวันจันทร์ เรียกว่าจันทร์ซ้อนจันทร์ ซึ่งไม่ง่ายเลยที่จะเกิดขึ้น ยามอาบน้ำท่านจะอาบตอนช่วงที่พระจันทร์ขึ้นตรงกับศีรษะ กลางกระหม่อม ราวๆประมาณเที่ยงคืน ทำการสวดพระปริตรพุทธมงคลคาถา นำขันน้ำมนต์มาตั้งไว้อย่างกลางแจ้ง รอจนกระทั่งบังเกิดเงาของพระจันทร์ลอยเด่นอยู่ภายในขันน้ำมนต์หรือภาชนะที่ใส่น้ำนั้น เมื่อรับพลังงานจากแสงจันทร์ได้เต็มที่แล้ว ก็ประจุกระแสจิตตั้งจิตอธิษฐานลงไป เพียงเท่านี้น้ำมนต์น้ำเพ็ญก็มีพลานุภาพมากมายหลายประการ ยิ่งเมื่อมาทำที่สระมรกตแล้ว เชื่อกันว่าทุกครั้งที่ทำพิธี จะมีปู่พญานาคขึ้นมาแผ่พลังอธิษฐานให้ เรียกว่าน้ำมนต์น้ำเพ็ญที่สระมรกตนี้จะศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษ เพราะได้แรงพลังงานจากพญานาคเข้ามาเสริม พิธีกรรมนี้ก็เป็นที่ฮอตฮิตในหมู่ดาราผู้มีชื่อเสียง แม้ว่าจะเป็นเรื่องราวของความเชื่อส่วนบุคคลก็ตาม โดยมีความเชื่อกันว่าพิธีการอาบน้ำใต้แสงจันทร์นี้จะทำให้เสริมบารมี โชคดีในด้านความรัก เรียกโชคลาภ มีเมตตามหานิยม มีงานเข้ากันรัวๆ คนที่ป่วยเป็นโรคภัยไข้เจ็บ หน้าตาเศร้าหมอง เมื่อได้อาบน้ำในวันเพ็ญแล้ว ก็จะหายจากอาการเจ็บป่วย ในขณะที่ผู้ที่เป็นหมอดูนักพยากรณ์หรือแพทย์แผนโบราณ เมื่อได้อาบน้ำวันเพ็ญแล้วจะทำให้มีความสามารถในการพยากรณ์ รวมไปถึงการรักษาโรคได้ดีขึ้น โดยจะทำให้ความจำดีมีปฏิภาณไหวพริบ เรียนหนังสือเก่ง เสริมสง่าราศีให้ผุดผ่องดังพระจันทร์ในคืนวันเพ็ญนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นการเสริมบารมีแก่ผู้ที่มีญาณเทพ มีองค์เทพคุ้มครอง ขจัดอำนาจมนต์ดำคุณไสย ภูตผีปีศาจที่เข้าแฝงอยู่ในร่างกาย ทำให้ชะตาชีวิตรุ่งโรจน์ประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานต่างๆ ก็ว่ากันไปแล้วแต่ความเชื่อ